ความโลภของมนุษย์ไม่พอนัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอตัณหาคือความอยากความโลภนะไม่มีในโลกนะ แต่ว่าเรื่องอาหารการบริโภคนั้น ทานหน่อยเดียวก็พอ แต่ว่าความโลภนะ ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ไม่พอนะ ความโลภของมนุษย์นะ เพราะนั้นให้พวกเราดูที่ ตัวของเราถ้าโลภมากก็ทุกข์มากนะ นิทานพระเจ้ามันทาตุราชนะ ในพระไตรปิฎกนะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ครอบครองในจักรวาลเนี่ยเป็นของตัวเองทั้งหมด ครอบครองในเมืองมนุษย์ทั้งหมดแล้วนะ ยังขึ้นไปสู่สวรรค์ ไปสู่สวรรค์แล้วพระอินทร์แบ่งสวรรค์ให้ครึ่งหนึ่ง ก็เลยยังไม่เพียงพอยังจะคิดฆ่าพระอินทร์อีก นึกขึ้นมาอีก เราจะเอาทำไมครึ่งเดียวนะ เราจะเอาน่าจะเอาทั้งหมด คิดฆ่าพระอินทร์มาเนี่ย พวกนะความโลภมันเป็นงั้นนะ มันไม่พอมันโลภไปเรื่อย พอคิดฆ่าพระอินทร์เท่านั้นแหละ บาปอกุศลตกลงมา มันหมดบุญทันทีเลยมันเป็นบาปเลย บาปเข้ามาแทนที่ ตกลงมาจากสวรรค์ขนาดนั้นก็ยังไม่เพียงพอเอาขนาดไหนอีกนะ นี่แหละความโลภไม่มีที่สิ้นสุดแต่การทำมาหาเลี้ยงชีพขยันท่านไม่ได้จัดว่าเป็นความโลภนะ คนขยันคนมีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ ถ้าคนโง่ คนขี้เกียจ จะหาทรัพย์ไม่ได้ ในเมื่อหาทรัพย์มาได้แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ ท่านไม่จัดว่าเป็นความโลภนะถ้าว่าโลภนะก็คือ ไปปล้นไปคดไปโกงไปเบียดไปบัง เอาของคนอื่นเขาถึงจะ นิดนิดหน่อยหน่อยบาทสองบาทก็ตามอันนั้นเราจัดเป็นความโลภเพราะได้มาโดยไม่ชอบธรรม ได้มาโดยผิดกฎหมายกฎระเบียบผิดคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันนั้นไม่ดี ผิด อันนั้นจัดว่าเป็นความโลภ แต่ถ้าว่าได้ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความสุจริตของเราจะได้ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ก็แปลว่าละได้ด้วยบุญวาสนาบารมีด้วยสติปัญญาของเราด้วยความหมั่นด้วยความขยันอันนั้นแปลว่าไม่จัดเป็นความโลภพวกเราต้องแยกนะ ว่าความโลภโลภของนี่คืออะไร ถ้าทำไม่ถูกขึ้นมานะไปเอาของเขามานะจัดเป็นความโลภทั้งนั้น ถ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ได้มาโดยเป็นธรรมอันนั้นเรียกว่าได้มาโดยเป็นธรรม ให้พวกเราคิดแยกให้ออกนะลูกหลาน